ผมว่าถ้าเกิดในส่วนตัวผมก็คือเรื่องของความท้าทายแล้วก็ได้ค้นเอ่อคิดค้นกลไกใหม่ๆที่มาตอบโจทย์เอ่อปัญหาทางธุรกิจนะครับแล้วก็ได้เหมือนกับค่อยๆก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆครับในหลายๆมิติด้วยกันทั้งในฝั่งของการระดมทุนในฝั่งของการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับซึ่งความจริงก็ เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะได้เจอกับเอ่อเหมือนกับความท้าทายเหล่านี้ตอนที่เราเริ่มต้นนะครับ ครับเอ่อผมต้น นพพล เตชะพันธ์งามนะครับเป็นผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของนอนนอนครับ ครับก็ธุรกิจของเรานะครับก็อยู่ใน sector ของเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือ Circular Economy นะครับวิธีการที่เราทำก็คือเป็นบริการให้เช่าสินค้าใหม่นะครับที่มีมูลค่าสูงนะครับเป็นบริการให้เช่าระยะยาวนะครับตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปีนะครับแล้วตอนจบเนี่ยเราก็ช่วยรับสินค้ากลับมานะครับแยกชิ้นส่วนต่างๆเป็นรีไซเคิลครับก็จะเป็นการช่วยลดการเกิดขยะแล้วการเกิดมลภาวะในระบบการผลิตแล้วก็การอุปโภคครับ ที่มาก็เกิดจากการเอ่อความจริงผมได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือ Circular Economy เป็นครั้งแรกตอนปลายปี สองพันสิบห้า นะครับ เอ่อในช่วงนั้นเนี่ยก็ได้มีโอกาสทำงานที่บ้านครับที่เป็นธุรกิจที่นอนนะครับก็ได้มีโอกาสทำอยู่ประมาณสิบปีนะครับก็ได้เห็นปัญหานะครับหรือ pain point ทั้งในฝั่งของผู้บริโภคนะครับแล้วก็ในฝั่งของการผลิตแล้วก็การกำจัดสินค้าด้วยนะครับเราก็เลยคิดค้นกลไกธุรกิจของเราเนี่ยขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์เอ่อเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาที่ที่ทางผมเห็นนะครับ Circular Economy หรือเศรษฐกิจหมุนเวียนก็หลักๆเลยคือการที่เราจะทำไงให้เป็นการปฏิรูปครับระบบเศรษฐกิจของเราเนี่ย เอ่อเพื่อให้เกิดขยะหรือเกิดของเสียให้น้อยที่สุดนะครับอันนี้ก็จะประกอบด้วยกันอยู่หลายมิติด้วยกันนะครับตั้งแต่เรื่องของการออกแบบสินค้านะครับการกระจายสินค้านะครับแล้วก็การใช้สินค้าจนกระทั่งในที่สุดแล้วก็คือการที่นำสินค้าที่ใช้แล้วเนี่ยกลับมารีไซเคิลใหม่ครับก็ ทำอย่างไรที่เราจะสามารถปฏิรูปกระบวนการทั้งหมดนะครับให้ลดการเกิดขยะนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยคือสามแทนที่จะเป็นขยะก็คือสามารถถูกนำกลับมาใช้ใหม่นะครับก็จะเป็นการช่วยลดการใช้ทรัพยากรใหม่ๆที่จากจากธรรมชาตินะครับเนื่องจากอย่างที่ทุกท่านทราบก็คือ ทรัพยากรบนโลกเราก็มีอยู่อยู่อย่างจำกัดนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้สมมติว่าสินค้าทุกอย่างเนี่ยถูกนำมาใช้จากนั้นก็คือถูกเผาทำลายไปนะครับทรัพยากรธรรมชาติก็จะหายไปเลยแทนที่จะได้ถูกกลับนำกลับมาใช้ใหม่ซึ่งหมายความว่าเราก็ต้องขุดนำเอาทรัพยากรธรรมชาติจากธรรมชาติเนี่ยออกมาใช้ใหม่อยู่เรื่อยๆครับสุดท้ายแล้วทรัพยากรต่างๆเนี่ยก็ก็จะหมดไปนะครับ ก็เลยเป็นเรื่องที่พวกเราก็น่าจะใส่ใจและก็ร่วมมือกันนะครับ ความจริงปัญหาแรกที่เราเห็นก็คือเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจนะครับก็อาจจะมี ผู้คนหรือธุรกิจจำนวนมากที่ไม่สามารถเข้าถึงสินค้าคุณภาพสูงได้นะครับก็จะส่งผลกับการแข่งขันของเขานะครับในตลาด อีกเรื่องนึงคือเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับสินค้าส่วนใหญ่ที่ เอ่อก็จะไม่มีวิธีในการทิ้งหรือการรีไซเคิลอย่างถูกวิธีนะครับอันนี้ก็คือเป็นสองปัญหาที่เรามองเห็นนะครับ ซึ่งกระบวนการทางธุรกิจของเราก็เลยเป็นการช่วยตอบโจทย์นะครับก็คือช่วยให้ ธุรกิจหรือบุคคลที่อาจจะมีงบประมาณน้อยนะครับสามารถเข้าถึงสินค้าคุณภาพสูงได้นะครับแล้วขณะเดียวกันก็คือช่วยในการที่จะ บริหารจัดการสินค้าเมื่อสิ้นสุดการใช้งานนะครับแทนที่ต้องถูกนำไปฝังกลบหรือเผาทำลายนะครับเราก็จะนำกลับมาแยกชิ้นส่วนไปรีไซเคิลนะครับ ครับก็ ขั้นตอนแรกของธุรกิจเราก็เริ่มจากการให้เช่าก่อนนะครับคือผู้ที่สนใจก็คือสามารถเข้ามาเลือกสินค้าได้โดยที่สินค้าแรกที่เราเริ่มต้นเนี่ยคือเป็นที่นอนนะครับ ก็สามารถมาเลือกรุ่นสินค้าได้เลือกขนาดของสินค้านะครับจากนั้นเนี่ยก็เอ่อ ก็มาสมัครใช้บริการการเช่าของเรานะครับก็จะได้ที่นอนใหม่กลับไปนะครับลูกค้าก็ชำระค่าใช้บริการมาเป็นรายเดือนนะครับซึ่งสัญญาเช่าของเราเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งถึงสิบ ปีนะครับหรือ สิบสองถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนนะครับแล้วเมื่อสิ้นสุดการใช้งานเนี่ยเราก็จะช่วยรับสินค้านั้นกลับมาฟรีนะครับก็มาแยกชิ้นส่วนนะครับแล้วมาดูว่าแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยสามารถที่จะนำเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลหรืออัพไซเคิลอย่างไรบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเรามองภาพที่นอนก็จะเหมือนกับแซนด์วิชขนาดใหญ่นะครับก็จะมีผ้าหุ้มด้านนอกนะครับมีสปริงด้านในแล้วก็มีฟองน้ำที่ชั้นเป็นชั้นรองข้างในนะครับ ส่วนผ้าหุ้มเนี่ยสามารถที่จะอัพไซเคิลได้เป็นยกตัวอย่างเช่นเป็นไส้กรองน้ำมันอุตสาหกรรมนะครับส่วน ลวดสปริงเนี่ยก็คือเป็นโลหะนะครับสามารถที่จะหลอมกลับมาใช้เป็นโลหะใหม่ได้นะครับในขณะเดียวกันถ้าเกิดเป็นฟองน้ำเนี่ยเราก็กำลัง พัฒนาเทคโนโลยีอยู่นะครับเพื่อที่จะย่อยสลายด้วยวิธีการทางเคมีนะครับให้กลายเป็นสารเคมีที่เรียกว่าโพลีโอโมโนเมอร์นะครับซึ่งตัวโมโนเมอร์เนี่ยก็คือสามารถนำไปขายต่อให้กับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีได้นะครับแทนที่ปัจจุบันนี้คือถ้าเกิดปราศจากวิธีการของเราเนี่ยการรีไซเคิลก็คือเป็นกระบวนการที่ ไม่คุ้มทุนครับไม่คุ้มไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายนะครับก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นที่นอนก็จะถูก นำไปฝังกลบหรือเผาทำลายนะครับทั้งในไทยแล้วก็ในประเทศส่วนใหญ่ทั่วโลกครับในส่วนของการรีไซเคิลก็จะมีคนสอบถามบ่อยนะครับว่าการรีไซเคิลจะเกิดขึ้นที่ไหนนะครับก็ความจริงการรีไซเคิลที่นอนก็จะเกิดขึ้นในประเทศนั้นๆเลยนะครับเนื่องจากว่าการขนส่งซากสินค้าหรือเรียกว่าไม่อยากเรียกว่าเป็นขยะนะครับเรียกว่าเป็นซากสินค้าแล้วกันครับข้ามประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่ยุ่งยากนะครับแล้วก็ก่อให้เกิด carbon footprint นะครับเราก็เลยจะมีการทำกระบวนการรีไซเคิลการแยกชิ้นส่วนสินค้าเนี่ยณประเทศนั้นๆเลยนะครับ ก็สำหรับที่นอนที่เราให้บริการนะครับอย่างเราก็จะมาจากแบรนด์ชั้นนำในประเทศต่างๆที่เราเปิดให้บริการอยู่นะครับถ้าเกิดเป็นที่ไทยที่นอนก็จะมาจากแบรนด์ Springmate นะครับเราก็จะมีสี่รุ่นให้เลือกนะครับก็ไปดูได้ในเว็บไซต์นะครับส่วนสำหรับที่อินโดนีเซียเราก็จะ partner กับอีกแบรนด์หนึ่งชื่อว่า Spring Air นะครับก็จะมีสี่รุ่นให้เลือกเหมือนกันนะครับก็รายละเอียดตามเว็บไซต์เลยครับสำหรับประเทศอื่นที่เรากำลังมีแผนที่จะขยายไปนะครับเราก็ต้องเอ่อหา partner ที่เป็นผู้ผลิตที่นอนหรือแบรนด์ที่นอนระดับสูงของประเทศนั้นๆนะครับซึ่งสาเหตุที่เราใช้ แบรนด์ที่นอนท้องถิ่นเนี่ยก็เพื่อเป็นการลด carbon footprint ในการขนส่งนะครับก็ก่อให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดนะครับ ก็ธุรกิจของเราก็อยู่บนพื้นฐานของ debt financing นะครับ ในส่วนของกระบวนการเนี่ยเราก็ต้องมีการระดมทุนในส่วนของ debt ก่อนหรือที่เป็นเงินกู้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็นำเงินกู้นี้ไปซื้อสินค้าจากผู้ผลิตสินค้าคุณภาพสูงนะครับในประเทศที่เราดำเนินการอยู่นะครับจากนั้นเนี่ยรายได้ของเราก็จะมาจากค่าใช้บริการที่ผู้ใช้บริการของเราเนี่ยชำระให้ในแต่ละเดือนนะครับสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเรามีการดำเนินการรีไซเคิลเนี่ยก็จะได้มีรายได้อีกช่องทางนึงคือมาจาก สินค้าที่รีไซเคิลแล้วด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของ debt financing เราก็ได้มีการออกเป็นลักษณะของหุ้นกู้สีเขียวไปเมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมานะครับก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็สำหรับในขั้นต่อไปในการระดมทุนในฝั่งเอ่อ debt หรือฝั่งเงินกู้เนี่ยเราก็คิดว่าจะเป็นจะใช้การออกโทเค็นนะครับ ก็ตอนนี้เราก็พยายามศึกษาและดำเนินการอยู่นะครับ ก็จนถึงปัจจุบันเราก็มีลูกค้าแล้วทั้งในไทยแล้วก็ในอินโดนีเซียนะครับก็รวมด้วยกันถ้าเกิดเป็นลูกค้าธุรกิจเนี่ยก็ประมาณสิบรายนะครับแล้วก็ลูกค้าที่เป็นบุคคลธรรมดาหรือที่ใช้ตามบ้านเนี่ยก็ประมาณสิบสี่รายนะครับ ก็เราก็มีการปล่อยที่นอนออกไปแล้วนะครับให้บริการประมาณสามร้อยสี่สิบเอ็ดชิ้นนะครับถ้าเกิดเทียบเป็นขนาดมาตรฐานนะครับทางเราก็จะนำไปรีไซเคิลในที่สุดนะครับ นอกจากที่นอนใหม่ที่เราได้ ปล่อยไปให้ลูกค้าใช้บริการแล้วก็มีการเก็บเก็บที่นอนเก่าของลูกค้ากลับมาด้วยนะครับก็ที่นอนเหล่านี้ก็จะถูกรวมเข้ากับ สต็อกที่นอนเก่าของเราครับก็จะได้ถูกเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลในที่สุดนะครับ จริงๆธุรกิจของเราก็ดูเหมือนกับน่าจะง่ายเพราะว่าก็คือเป็นการ นำสินค้าไปปล่อยเช่าแล้วก็รับค่าเช่ามาแล้วก็ช่วยรับกลับมารีไซเคิลตอนจบแต่ว่าพอเราได้เริ่มทำจริงๆเราก็ค้นพบว่าก็จะมี อุปสรรคในเรื่องของการระดมทุนที่เป็นเงินกู้นี่ครับก็เป็นก็เป็นเรื่องแรกเลยนะครับในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับก็ธุรกิจของเรานั่นจะเป็นการ ให้บริการเช่าระยะยาวก็มีโอกาสที่ลูกค้าของเราเนี่ยอาจจะหยุดหรือผิดนัดชำระค่าใช้บริการนะครับอันนั้นก็เป็นสองแรกที่เรามองเห็นอีกเรื่องนึงที่เป็นอุปสรรคก็คือเรื่องของเทคโนโลยีในการรีไซเคิลนะครับก็ปัจจุบันเทคโนโลยีในการรีไซเคิลเนี่ยก็ยังอาจจะยัง สร้างมูลค่าได้ไม่เยอะมากนักเนี่ยครับซึ่งทำให้กระบวนการรีไซเคิลสุดท้ายเนี่ยอาจจะขาดทุนนะครับทำให้เราต้องนำกำไรจากฝั่งเช่าเนี่ยไป support ฝั่งรีไซเคิลอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นอุปสรรค สามด้านด้วยกันหลักๆนะครับซึ่งก็ทำให้เราต้องมา คิดค้นหากระบวนการในการแก้เหมือนกับก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านี้นะครับอย่างเช่นในในส่วนของหุ้นกู้เนี่ยก็เอ้ยในส่วนของเงินกู้เนี่ยก็ออกเป็นลักษณะของหุ้นกู้สีเขียวขึ้นมาครับแล้วก็จะพัฒนาไปสู่การออกโทเค็นนะครับ หรืออย่างในส่วนของ การประเมินความเสี่ยงเองเราก็ต้องพัฒนาเทคโนโลยีใหม่นะครับที่ใช้กระบวนการทาง Data Science มาเพื่อสร้างเป็น framework ครับเพื่อเราสามารถที่จะประเมินความเสี่ยงของลูกค้าแต่ละรายได้ในเรื่องของในด้านของการผิดนัดชำระค่าใช้บริการนะครับในส่วนของฝั่งรีไซเคิลเนี่ยเราก็ต้องมีการพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาเหมือนกันเพื่อที่จะทำให้ ซากที่นอนเนี่ยเมื่อรับกลับมาแล้วเนี่ยเออเราสามารถที่จะ สร้างมูลค่าให้กับเขาทำให้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็ผลลัพธ์ทางสังคมเกี่ยวกับเรื่องของความเหลื่อมล้ำครับก็ทำให้ผู้ประกอบการขนาดเล็กเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงสินค้าคุณภาพสูงที่นอนคุณภาพสูงได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็อาจจะพูดถึงบุคคลลูกค้าที่ใช้ตามบ้านด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของมิติทางสิ่งแวดล้อมครับเราก็ทำให้ สินค้าเนี่ยแน่นอนก็อย่างที่เราตั้งใจไว้คือแทนที่ลูกค้าจะต้องใช้เสร็จแล้วก็คือนำไปทิ้งนะครับทางเราก็ช่วยรับกลับมานะครับรีไซเคิลนะครับ ครับก็ในช่วงนี้ในส่วนของการระดมทุนเราก็กำลังพัฒนากลไกในการออกโทเค็นอยู่นะครับ นอกจากนั้นเราก็มีแผนที่จะขยายธุรกิจของเราเนี่ยไปในประเทศอื่นๆนะครับนอกจากประเทศที่เราเปิดให้บริการอยู่แล้วก็คือในไทยกับอินโดนีเซียครับก็คือไปยังประเทศอื่นอีกอย่างเช่นในยุโรปหรือในประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ ก็อาจจะเป็นตอนที่เราเอ่อได้มีโอกาสไปเยี่ยมลูกค้านะครับแล้วก็ ลูกค้าก็เหมือนกับ feedback นะครับว่าถ้าเกิดไม่มีบริการของเราเนี่ยเราก็อาจเขาก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสเข้าถึงที่นอนคุณภาพสูงอย่างที่เขาต้องการเนี่ยครับ ก็รู้สึกว่าเราก็ได้มีส่วน ช่วยให้ลูกค้าของเราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจของเขาได้ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่ เเราก็เหมือนกับได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการอื่นที่อยากที่จะเข้ามาใน sector นี้ sector เศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับเพราะว่าสุดท้ายเราก็พอเราเริ่มทำก็กลายเป็นว่าเราก็เป็นเหมือนกับผู้นำหรือ pioneer หลายๆด้านด้วยกันที่เกี่ยวข้องนะครับ ผมว่าถ้าเกิดในส่วนตัวผมก็คือเรื่องของความท้าทายแล้วก็ได้ คิดค้นกลไกใหม่ๆที่มาตอบโจทย์ปัญหาทางธุรกิจนะครับแล้วก็ได้เหมือนกับค่อยๆก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆครับในหลายๆมิติด้วยกันทั้งในฝั่งของการระดมทุนในฝั่งของการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับซึ่งความจริงก็ เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะได้เจอกับเอ่อเหมือนกับความท้าทายเหล่านี้ตอนที่เราเริ่มต้นนะครับ สำหรับการมีส่วนร่วมนะครับก็แน่นอนถ้าเกิดสนใจเป็นลูกค้านะครับก็เข้ามาสมัครใช้บริการได้ครับทั้ง ท่านที่เป็นผู้ประกอบการนะครับเป็นธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทหอพักนะครับหรือธุรกิจที่พักแบบอื่นๆนะครับก็ยินดีนะครับนอกจากผู้ใช้ตามบ้านถ้าเกิดอยากได้ที่นอนที่สบายนะแทนที่อาจจะต้องไปลงทุนซื้อนะครับอาจจะหลายหมื่นสี่ห้าหมื่นหกหมื่นครับก็มาใช้บริการกับเราได้นะครับก็จ่ายเป็นหลักร้อยนะครับอาจจะร้อยสองร้อยก็ได้ที่นอนที่คุณภาพเหมือนโรงแรมห้าดาวไปใช้เลยนะครับ ในส่วนของผู้ที่สนใจจะลงทุนนะครับก็เราก็คิดว่าจะมีการออกโทเค็นนะครับในเร็วๆนี้นะครับก็ก็จะเปิดโอกาสให้ เพื่อนๆหรือท่านใดที่สนใจที่ที่จะ support ธุรกิจที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้ามาร่วมลงทุนกับเราได้นะครับด้วยมูลค่าเม็ดการลงทุนที่อาจจะค่อนข้างน้อยนะครับ ก่อนนี้ก็จะเป็นการเปิดกว้างให้ให้ให้ทุกคนเข้ามาลงทุนได้เลยนะครับ ครับก็บริการของเราก็เป็นการบริการที่จะเอื้อให้ทั้งผู้ประกอบการธุรกิจนะครับแล้วก็ผู้ใช้ตามบ้านได้มีโอกาสเข้าถึงสินค้าใหม่ที่คุณภาพสูงแล้วก็ใช้งานได้นานนะครับก็อันนี้ก็อยากที่จะเชิญชวนนะครับทุกท่านที่สนใจเข้ามานะครับอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการที่จะช่วยลดการเกิดขยะนะครับที่เกิดจากการผลิตแล้วก็ระบบอุปโภคบริโภคนะครับแล้วก็การลดและนอกจากนั้นก็เป็นการช่วยให้สินค้าเนี่ยถูกนำกลับมารีไซเคิลนะครับซึ่งก็จะเป็นการช่วยลดการเกิดก๊าซเรือนกระจกในอนาคตนะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ